เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานสงฆ์ในพิธีทำบุญครบรอบวันสถาปนา 109 ปีโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพมหานครได้มีพิธีทำบุญครบรอบวันสถาปนา 109 ปีของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาเป็นประธานสงฆ์นายอารีวีระเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณาจารย์นักเรียนร่วมในงานโดยพร้อมเพรียงโรงเรียนวัดสุทธิวรารามสร้างเมื่อปี 2554 โดยบุตรธิดาของท่านปั้นอุปการโกษากร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงเปิดโรงเรียนเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 2454 ใช้ชื่อว่าโรงเรียนมัธยมศึกษาพิเศษสุทธิวราราม ในสังกัดกระทรวงธรรมการ หลังจากสงครามยุติลงได้บูรณะฟื้นฟูโรงเรียนใหม่ และจัดสร้างอาคารเรียนอาคารอเนกประสงค์ สาธารณูปโภคภายในโรงเรียนสืบมาถึงปีการศึกษา 2535 ได้รับอนุมัติงบประมาณจากกรมสามัญศึกษาให้ก่อสร้างอาคารเรียนแบบพิเศษ เริ่มใช้ได้เมื่อปีการศึกษา 2537 โดยได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตรากาญจนาภิเษกประจำอาคารเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9